สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาเพาะสลัดเหลืองออสเตรเลียค่ะพี่น้อง นี่ Australia Yellow Leaf ค่ะ ผักสลัดใบสีเหลือง บุ๋มเคยปลูกแล้วปีที่แล้วเนาะ บุ๋มก็เลยติดใจค่ะ ปีนี้บุ๋มก็เลยซื้อมาสองซองค่ะ ปลูกเพื่อเป็ดพร้อม เพื่อคนพร้อม รสชาติเขาก็จะกรอบค่ะ ใบเขาจะกรอบดี มันจะคล้ายๆ รสชาติก็สิคล้ายๆ ออกสลัดกรีนคอสนะคะ จะเหมือนกัน รสชาติ ถ้าเฮาบำรุงดี ใส่ปุ๋ยดี ของรสชาติของเขาก็จะหวานกรอบค่ะ มื้อนี้บุ๋มก็เลยจะมาเพาะ วิธีเพาะของบุ๋มก็ง่ายๆ ค่ะ บ่ต้องมีกาบบักพร้าว บ่ต้องมีพีทมอสอีหยัง เป็นดินร่วนธรรมดานี่ค่ะ ดินที่ถ่ายเทอากาศได้ดี แล้วก็ระบายน้ำได้ดี อันนี้ก็จะเป็นดินเก่าค่ะ ดินเก่าที่บ่ได้ใช้งานแล้ว บุ๋มก็บ่ได้ปรุงอีหยังเลยเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ปรุงเลยค่ะ แต่ว่าบุ๋มจะใช้วิธีใส่เนี่ยค่ะ จุลินทรีย์ค่ะ ใส่น้ำจุลินทรีย์ เอามาลดก่อน เพื่อที่จะเพาะเมล็ดค่ะ ซองหนึ่งมี 300 เมล็ด นี่ หนึ่งซองก็สิมี 300 เมล็ด เดี๋ยวมาฉีกเบิ่งกัน บุ๋มบ่ได้เก็บเมล็ดพันธุ์เองเนาะค่ะ ปีที่แล้วนะ บุ๋มถอนให้เป็ดหมดเลย อากาศมันหนาว แล้วทีนี้ฝนมันตกมา ใบมันก็เลยบ่ค่อยงามปานใด ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆ ได้เด้อค่ะเด้อ งามอยู่เด้ พอเจอฝนตกหนักแล้วใบมันก็เริ่มเปื่อยเริ่มหยังซี้นะคะ นี่เมล็ดเขา เดี๋ยวปีนี้จะลองเก็บเมล็ดเองเบิ่งค่ะ เนี่ย หรือว่าบุ๋มจะฉีดน้ำก่อน เดี๋ยวบุ๋มฉีดน้ำก่อนเด้อ พิถีพิถันเนี่ย นี่ค่ะ ง่ายๆ เอาเป็นน้ำหมักค่ะ น้ำจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ EM ค่ะ เพื่อที่จะมาปรับสภาพดิน แล้วก็ให้เขาไปทำลายพวกเชื้อราที่เป็นโทษในดินนะคะ ก็สิไปซอยย่อยสลายพวกอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินพร้อมเนาะค่ะเนาะ อีกอย่างหนึ่งรากของเฮาเนี่ยก็จะเจริญเติบโตได้ดี รากพืชเวลาเขางอกมาเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เฮารดน้ำ EM ลงไปเพื่อที่จะปรับสภาพดินแล้วเนาะ ผมก็จะลงเมล็ดค่ะ เมล็ดมันพอ 300 เมล็ดบ่ล่ะนี่ค่ะ มันคือหน่อยแท้ <laughs> 300 เขาว่า 300 ก็ 300 นำเขาค่ะ เป็นสลัดเหลืองออสเตรเลียค่ะพี่น้อง นี่ มันก็จะลงแบบนี้เลย ถ้าเกิดเมล็ดพันธุ์ของเฮาดี หรือว่าสมบูรณ์ บ่ต้องบ่ม บ่ต้องอิหยังค่ะ เอาลงแบบนี้ ปีที่แล้วบุ๋มก็เฮ็ดแบบนี้ แต่ว่าปีที่แล้วของบุ๋มมันจะมีพีทมอสเนาะ ปีนี้บุ๋มบ่มีพีทมอสเลยค่ะ บ่ได้ไปเก็บ ยังบ่เข้าหน้าฝน มันเลย พีทมอสมันก็เลยยังบ่เกิดค่ะ นี่ ก็เลยเอาแบบนี้ไปก่อน มาเบิ่งว่าจะงอกบ่เนาะ เป็นดินร่วนธรรมดาเฮานี่ล่ะค่ะ ปีกายนี่ก็เพาะหลายอยู่เด้ เพาะแล้วก็ขี้คร้านแยก ขี้คร้านแยกปลูก <laughs> งอกมาหลาย แปลงบ่พอพร้อม แปลงปลูกบ่พอ เดี๋ยวนี้บุ๋มก็เตรียมไว้อยู่แปลง แล้วก็อีกแปลงอีสบ็อกซ์อีก อีทบ็อกซ์อีกค่ะ สองแปลงยังบ่ซื้อดินมาใส่ เพาะไว้ก่อน ปีนี้สิปลูกหลายแน่ เพราะว่ามีเป็ดพร้อม เนี่ยค่ะ หลังจากลงเมล็ดแบบนี้แล้ว ผมก็จะเอาดินที่อยู่ในกระถางนี่แหละ เอาโรยขึ้นมาให้ประมาณหนึ่งข้อมือพอ โรยกลบลงไปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยรดน้ำตามหลัง ก้อนเศษไม้เศษถ่านแน่ เพราะว่ามันเป็นดินเก่าที่เราเคยผสมมาเนาะ นี่ค่ะ จะเฮ็ดแบบนี้ เอากลบหนาแน่จักหน่อย ประมาณข้อมือ ข้อมือกว่าๆ เนาะ เวลาต้นกล้ามันงอกมา รากมันค่อยบ่ลอยค่ะ นี่ เอาในแบบฉบับของบุ๋มเลย หลังจากนั้นบุ๋มก็จะรดน้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ ฉีดน้ำพ่นแบบนี้ ใจเย็นๆ ค่ะ ปลูกผัก ปลูกผักมันต้องใจเย็นเด้ เป็นดินล้วนธรรมดาก็ได้ค่ะ แต่ว่าดินนี่ต้องถ่ายเทอากาศได้ดี แล้วก็ระบายน้ำได้ดีเนาะ นี่ค่ะ วิธีเพาะเมล็ดของบุ๋มก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อย น้ำมันบ่หยุด เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยง่ายๆ ค่ะ ถ้าเกิดผู้ใดมีพลาสติก หนังสือพิมพ์ หรือว่ากระสอบปุ๋ยเก่าๆ ค่ะ กระสอบเก่าๆ หรือว่าจะเป็นพลาสติกเนี่ย เอามาคลุมค่ะ เอามาคลุม หลังจากนั้น 2 มื้อ 3 มื้อเขาก็งอกมาค่ะ 2 มื้อ 3 มื้อเขาก็งอกมาจากประสบการณ์ของบุ๋มเอง แต่ว่าปีนี้บุ๋มจะปลูกก่อนแน่เนาะ ปีกายนี่บุ๋มปลูกในช่วงที่หน้าฝนพร้อมละค่ะ ปลูกหน้าฝนพร้อม เบิ่งว่าปีนี้มันจักมื้อมันจั่งจะงอก เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตเบิ่งกันเนาะค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ